เมื่อคืนลมแรง ฝนตก มันทั้งฝนทั้งลม ดูใบมงใบไม้ เพียบเลย ไม้ในสระ ดีว่าไอ้กิ่งไม้หรืออะไรไม่หัก มีกิ่งไม้ ต้นไม้ล้ม โอ้โห ตาย ดู นะ <laughs> ดู ใบไม้ อันนี้สระที่เข้ามา แค่ว่าจะไม่เข้าแล้ว พอเข้ามา เอาปลอกหมอนมาใส่อีกปลอกหนึ่ง สีก็ยังทาไม่เสร็จเลย งานใหม่ก็มาอีก นะ มันดันมันไม่ดี ขอนั้นนะก่อน ใบไม้แห้งๆ อะปลิวมาว่อนเลยแหละ เอา ทำให้อันนี้หักไปครึ่งหนึ่งอะ ต้นอันนี้ ใบไม้ เนี่ยวันนี้ก็จะตกอีกนะเนี่ย วันเนี้ย ลองว่าตกอีก แล้วเราจะทำความสะอาดสระก่อน ทำความสะอาดเสร็จ ก็จะทา ถ้าฝนไม่ตกก็จะทาขอบ ทาสีตามขอบ นี่ก็ยังไม่กินเท่าไหร่นะ ก็ต้องทาอีกรอบนึง ทาให้มันเข้า นี่หน่อย ได้หนาๆ หน่อย